ເອົາ ຊ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເປັນໜ້າທີ່ຂອງລູກຊາຍຫຼ້າ ເອກະລິນ ສີນະຄອນ ນ້ອງສາວຫຼ້າ ຄຸນຄຳ ແສງຂັນຄຳ ກ່ອນຊິໄປໜ້າມາຫຼັງ ກ່ອນຊິສິ່ງ ກ່ອນຊິຍາວ ເອີ້ນຫາບຸນຄຸນຄູບາອາຈານແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນວ່າສິດທີ່ດີບໍ່ລືມບຸນຄຸນຄູບາອາຈານເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຈັ່ງຊັ້ນຜູ້ເພິ່ນລ້ຽງມາພາໃຫຍ່ ຈັ່ງຊັ້ນເອົາອາຈານ ເອົາຍ້ອນຍຸກແດ່ຈັກໜ້ອຍ ເອົາແຄນຄີບອດໃຫ້ລະ ມື້ນີ້ໝໍແຄນຄາທຸລະ. <laughs> ສຳລັບຜົນງານເພງຂໍກັນໄວ້ ພີ່ນ້ອງຈັດໃຫ້ເດີຈັກໜ້ອຍເນາະ ໃນຮອບຕໍ່ໄປ. ຊ່ວງນີ້ຊິເອີ້ນຫາບຸນຄຸນຄູບາອາຈານສາກ່ອນເນາະ. ໃຈເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງນັ່ງດື່ມນ້ຳແກ້ມຕາມອັດທະຍາໄສ ມ່ວນຊ່ອຍກັນໜ້າຮ້ານໝໍລຳເດີ. ຟ້ອນງາມໆ. ໂອ້ ລະນໍ ແລ້ວຈັ່ງວ່າພຸດທະຄຸນນັງ ທຳມະຄຸນນັງ ສັງຄະຄຸນນັງ ຄຸນພະພຸດຢູ່ຫຼັງ ຄຸນພະທຳຢູ່ໜ້າ ຜູ້ຂ້າຢູ່ກາງ ຄຸນພະບັງຢູ່ເກົ້າ ຄຸນພະອາຈານເຈົ້າກໍມາຢູ່ຫົວໃຈ. ແລ້ວຈັ່ງວ່າ ສັບພະຫູຕາ ສັບພະປັນຍາ ສັບພະສະເໜຫາ ຄຸນເອີຍຄຸນ ຄຸນບິດາມານດາ ຄຸນຄູບາອາຈານ ໃຫ້ມາປົກມາບັງ ໃຫ້ມາກລັງມາເຫຼື້ອມ ຍາມລຳລອງ. ໂອລະນອ ລະນອ ນອຄຸນເອ ເອົາຟ້ອນຍ້ອນໆ ຍົກໄດ້ແມ່ເອີຍ. ແມ່ນວ່າເດ້ນາຍ ສາທຸເດີ ຂ້າຂໍຍົກມືໄຫວ້ ມືໄຫວ້ລະຄຸນຄູທຸກຢ່າງ ຄຸນອາຈານພຳພ້ອມທັງແກ້ວໜໍ່ສາມຜູ້ ເພິ່ນຜ່ານວາທິລາສົມສານ ໂພທິຍານສິນທຳກ່ອນຄົນທັງສິ້ນ ອິນພົມພ້ອມຄາຖາອອກປອງມາປະຄອງຜູ້ຂ້າພະລຳລອງຢ່າໄວ້ເທບ ທາງໃດຖືກເຫຼົ່າເທວາເທບ ທາງໃດຖືກເຫຼົ່າເທວາ ເທວະດາເມືອງແມນຜູ້ແທນຄົນປັນ คนปันละประชันบันนี้เสียงดีหล่นเลือนหล่นเลือน ล่นเลื่อนธรรมขัน 80,000 เหลือ 4,500 ให้มาปองสวยปองมาปกป้องได้อย่าห่างบางนี้มาปกป้องได้อย่าห่างบางนี้คนภาษีแต่อยู่หน่วยผู้ดังหาวนเวียนมาเด้อละแม่นน้ำเจ้า น้ำเจ้าอาจารย์สุบอนมาเดินก่อนอย่าไรข้าข้างบังลำไหวทุกกำคุณแม่ธรณีไหวทุกกำคุณแม่ธรณีคุณภาษีแต่อยู่หน่วยผู้ดังหาวนเวียนมาเด้อละแม่นขวาซ้ายขวาซ้ายทั้งคุณพ่อแม่ผู้เลี้ยงมาแต่น้อยนี่ขอให้สวยสู้สัตว์สาดาเด้อละแม่นผู้หู ผู้หูหูหำธรรมะคุณพระสงฆ์องค์พระโมสัมมาเนน้อยคุณอาจารย์ของคอยของคอยผู้ที่เคยสอนสั่งให้คนฟังจากจนแจ้งจากนี้จากนี้ผู้จนละแจ้งจากนี้ เอาละเอิ้นขึ้นครูบาอาจารย์เอิ้นเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเด้อบัดนี้สิหันมาเบาใส่สาวหมอลำสักก่อน สาวหมอลำผู้ยีนี่ผู้หูผู้งามผู้จบเจือผู้ใหญ่ขึ้นก้นเก่าต่อพี่น้องโอ้ยปีนี้ตั้งปีไก่ค่อยตายบ่มาแรงต่อพี่น้อง แล้วคุณคำเอ้ย โดนละนอนอลาโดนแล้วบ่พ่อกัน หนีกันไปคนทางความสัมพันธ์เคยมีเป็นจังได้เด้น้อง ละมือนี้มาพบพ่อขอทำข่าวเข้ากัน หนีกันไปนานอยากทำเด้อเม่นหาน้องหนีกันไปคนกำหนีไปล้ำคนละบอน ละมือนี่มาโนพบว่าสิกาเว้า ต่อพานางเนื้อนางเอ้ยโอ้ย ละนาง ละองค์ตรงเอ้ยแก้มเจ้าองค์ตรง ละองค์ตรงเอ้ยแก้มเจ้าองค์ตรง อยากดึงแขนข้ามธงเอากลับบ้านเมื่อน้ำเอาคือมาง่ายแท้ไป ผู้สาวบ้านนาโพสิง่ายปานนี้บ่เนาะ เอ้ย สิเอาเมื่อจากสามคนบ่เนาะ ละองค์ตรงเอ้ยแก้มเจ้าองค์ตรงตรงกับบ่ตรงแต่แก้มนมน้องก็ตรงน้ำตรงอยู่บ่เนี่ย โอ้ยดันขึ้นยังไงบ่สิ <laughs> ตรงอยู่บ่พี่น้อง ละองค์ตรงเอ้ยแก้มเจ้าองค์ตรงอยากดึงแขนข้ามธงเอากลับบ้านเมื่อนำละเมื่อหอดแล้วอ้ายกะสิลูบสีคำอ้ายกะสินอนน้ำแต่สองแก้มองค์ตรงอ่อนซ้อน ดี ป้าโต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 พี่ลึกพี่รั่วแท้พี่เนี่ย แม่นว่าเด้นางแม่นว่าเด้นางฟังเด้อน้องกะเนื้อทองลำขาฟังเด้อน้องสิเนื้อทองลำขาสิบ้าจ่าต่อเจ้าสิลองเบาต่อสาวทำเขาเจ้าละบ้านอยู่เมืองนอนทำเขาเจ้าบ้านอยู่เมืองนอนมาอดซ้อนนั่งไล่ปัญญางไก่มาไก่ใจใช่เพื่อนำเด้อเจ้าเสม็นใจใช่เพื่อนำเด้อเจ้าเสม็นมาผู้งามแท้ละมาผู้สวยแท้น้องแท้น้องมองแล้วเปิดบ่เป็นบ้านอยู่กำเขตถิ่นทางใดบ้านอยู่กำเขตถิ่นทางใดให้นางไข่พระจ๋าต่อพี่ชายลองเว้าน้องหน้าเจ้ามีคนดำแล้วไปน้องหน้าเจ้ามีคนดำแล้วไปมีผู้ไทยแล้วบ่ไอ้น้องผู้สวยบอกไอ้ด้วยยอวดองค์ทรงคือบอกไอ้ด้วยยอวดองค์ทรงคือเหลือบางคนคือชายสิบ่สมทางเจ้า อยากเว้าเราต่อเจ้าหงทองอยากเว้าเราต่อเจ้าหงทองหรือว่าน้องเจ้าสิบ่สนใจ หับหักอายแต่ซ้ำไว้ทั้งสี่ห้องหัวใจเจ้าวางบ่คนดี หากยังละบ่มีไผจองนวลน้องเจ้าจงได้ประนี หากเจ้าละบ่เคยในนี้ หากเจ้าละบ่เคยในนี้หรือว่าคนดีสิบ่เสือใจสายไม้ปองเจ้าสิขละเอาสู่ท่าไม้ปองเจ้าสิขละเอาสู่ท่าเสวนาหักมันบ่ผันปินเปลี่ยนแปรมักน้องแท้สิให้แม่มาขอมักน้องแท้สิให้ละแม่มาขอมาตกลงราคาขาดองดองก่อนย่อมสมสู้สิขายผู้น้อยใหญ่ย่อมสมสู้สิขายผู้น้อยใหญ่ขายหอดไห้หอดห่วงงกไว้พร้อมสู่อันว่าแต่เด้อว่าแต่ทางน้องนั้น น้องนั้นอย่าเฝ้าด่าป่านี้ให้นางมีไม่ตีต่อไปใช้ได้เด้อ ลองมาเบามาเอากันกับพี่ลองมาเบามาเอากันกับพี่หุ่นอันตันจังสีคือสีดีจังสี จังสีสิขอสู่บ่ถอยบ่ถอยสิขอสู่บ่ถอย ไม่เท่าคอยว่าแม่ เราเอาค่าดองมาให้ เอาจะบ่ โอ้ยขอบใจเด้อพี่เท่าเด้อ เบิดแล้วเรียบร้อย